สวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้มารีวิวเจ้าวีโก้แชมป์ คันนี้นะครับ ลูกค้าจากปราจีนนะครับ งานบริการถึงบ้านนะครับ งานนอกสถานที่คันนี้นะครับ เราได้เตรียมชุดหน้าฟอร์จูนแชมป์มาแล้วนะครับ จะมาแปลงใส่คันนี้นะครับ โอเคชุดที่เราเตรียมมาก็อยู่นี่นะครับ มีกันชน มีไฟหน้านะครับกระจังหน้าโอเคหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับ หน้า Fortuner ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับของ Fortuner ครับ กระจังหน้า TRD สีดำตรงรุ่นไม่เพี้ยนครับ สีเดียวกันนะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าจากปราจีนบุรีด้วยนะครับ วันนี้มาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ สนใจงานติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0888452433 นะครับ กับช่างยุ่นบางด้วนครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ